เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ห้าสิบหก หน้า สิบหก ถึงหน้า ยี่สิบเอ็ด กโปตกะชาดกว่าด้วยคนที่ต้องฉิบหาย ผู้ใดบุคคลกล่าวสอนอยู่ ไม่ทำตามคำสอนของผู้ปรารถนาประโยชน์ ผู้อนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เกื้อกูล ผู้นั้นย่อมถึงความฉิบหาย เศร้าโศกอยู่ เหมือนกาไม่เชื่อฟังคำของนกพิราบตกอยู่ในเงื้อมือของข้าศึกฉะนั้น จบกโปตกะชาดกที่สอง อรรถกถากโปตกะชาดกที่สอง พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปารภภิกษุผู้มีนิสัยโลเลรูปหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่า โย อัฏฐกามัสสะ ดังนี้ เรื่องความโลเลของภิกษุนั้นจักแสดงอย่างพิสดารในกากะชาดกนวกะนิบาต ก็ในการนั้นภิกษุทั้งหลายนำภิกษุนั้นมากราบทูลพระศาสดาว่า พระเจ้าข้า ภิกษุนี้มีนิสัยโลเล ลำดับนั้นพระบรมศาสดาตรัสถามภิกษุนั้นว่า จริงหรือภิกษุที่เขาว่าเธอมีนิสัยโลเล ภิกษุนั้นกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้า พระศาสดาจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุแม้ในครั้งก่อน เธอก็เป็นคนโลเล สิ้นชีวิตเพราะความโลเลของตน แม้บัณฑิตผู้อาศัยเธอก็ต้องพลัดพรากจากที่อยู่ไปด้วย แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธก ดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นนกพิราบ ในครั้งนั้น ชาวเมืองพาราณสี พากันแขวนกระเช้าหญ้าไว้ในที่นั้นๆ เพื่อให้ฝูงนกอาศัยอยู่อย่างสบาย เพราะความเป็นผู้ใคร่บุญใคร่กุศล ในครั้งนั้น แม้พ่อครัวของท่านเศรษฐีกรุงพาราณสี ก็แขวนกระเช้าหญ้าไว้ภายในโรงครัวกระเช้าหนึ่งเหมือนกัน นกพิราบผู้โพธิสัตว์ได้เข้าอยู่ในกระเช้านั้น รุ่งเช้าก็บินออกเที่ยวหากิน ต่อเย็นจึงบินกลับมาหลับนอนในโรงครัวนั้นเป็นดังนี้ตลอดกาล อยู่มาวันหนึ่ง กาตัวหนึ่งบินข้ามโรงครัวไป สูดกลิ่นตลบอบอวนของรสเปรี้ยว รสเค็ม และปลาเนื้อ ก็เกิดความโลภขึ้นคิดว่าจักอาศัยใครหนอ จึงจักได้ปลาและเนื้อนี้ คิดแล้วก็จับอยู่ณที่ไม่ไกล คอยสอดสายหาลู่ทาง พอเย็นเห็นนกพระโพธิสัตว์บินมา แล้วเข้าไปสู่โรงครัว ก็เลยได้คิดว่าต้องอาศัยนกพิราบนี้ จึงจักได้กินเนื้อ ครั้นรุ่งขึ้นก็บินมาแต่เช้า ในเวลาที่พระโพธิสัตว์บินออกไปหากิน ก็บินตามไปข้างหลังข้างหลัง ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์จึงกล่าวกะกาว่า สหาย เหตุไรท่านจึงเที่ยวบินตามเรา กาตอบว่านายข้าพเจ้าชอบใจกิริยาของท่านตั้งแต่บัดนี้ไปข้าพเจ้าขอปรนนิบัติท่านพระโพธิสัตว์กล่าวว่าพวกท่านมีอาหารอย่างหนึ่งพวกเรามีอาหารอย่างหนึ่งไม่เหมือนกันการปรนนิบัติของพวกท่านท่านกระทำได้ยากกาตอบว่านายเวลาท่านบินไปหากินข้าพเจ้าก็บินไปหากินบินไปกับท่านพระโพธิสัตว์กล่าวดีแล้วขอท่านพึงเป็นผู้ไม่ประมาทอย่างเดียวพระโพธิสัตว์กล่าวสอนกาอย่างนี้แล้วก็เที่ยวแสวงหาอาหารกินอาหารมีพืชพันธุ์ติณชาติเป็นต้นก็ในเวลาที่พระโพธิสัตว์กำลังหากินกาก็บินไปพบกองขี้วัวจึงคุ้ยแล้วจิกกินตัวหนอนพอเต็มกระเพาะก็มาสู่สำนักพระโพธิสัตว์พลางกล่าวว่านายท่านเที่ยวเกินเวลาการทำตนให้ได้นามว่าเป็นผู้ตะกะตะกรามหาควรไม่ดังนี้แล้วเข้าไปสู่โรงครัวพร้อมกับพระโพธิสัตว์ผู้หาอาหารกินแล้วก็บินมาในเวลาเย็นพ่อครัวกล่าวว่านกพิราบของเราพาตัวอื่นมาดังนี้แล้วก็แขวนกระเช้าให้กาบ้างตั้งแต่นั้นก็อยู่ด้วยกันเป็นสองตัวอยู่มาวันหนึ่งคนทั้งหลายนำปลาและเนื้อมาให้ท่านเศรษฐีเป็นจำนวนมากพ่อครัวก็รับมาแขวนไว้ในโรงครัวกาเห็นแล้วก็เกิดความโลภคิดในใจว่าพรุ่งนี้เราไม่หากินละจะกินปลาและเนื้อนี่แหละแล้วก็นอนแซวอยู่ตลอดทั้งคืนรุ่งเช้าพระโพธิสัตว์จะไปหากินก็เรียกว่ามาเถิดกาผู้เป็นสหายกาตอบว่านายท่านไปเถิดข้าพเจ้ากำลังปวดท้องพระโพธิสัตว์กล่าวว่าสหายเอ๋ยธรรมดาโรคปวดท้องไม่เคยเป็นแก่พวกกาเลยแต่ไหนแต่ไรมาในยามทั้งสามตลอดราตรีกาย่อมหิวทุกทุกยามถึงจะกลืนกินไส้ประทีปเข้าไปกาก็จะอิ่มอยู่ชั่วครู่หนึ่งชะรอยท่านจักอยากกินปลาและเนื้อนี้มาเถิดขึ้นชื่อว่าของกินของมนุษย์เป็นของที่พวกท่านไม่ควรกินอย่าทำเช่นนั้นเลยไปหากินด้วยกันกับเราเถิดกาตอบว่านายข้าพเจ้าไม่สามารถจะไปได้พระโพธิสัตว์จึงเตือนว่าถ้าเช่นนั้นท่านจักต้องรับสนองกรรมของตนท่านอย่าลุอำนาจความโลภจงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิดดังนี้แล้วก็บินไปหากินพ่อครัวก็ปรุงอาหารต่างๆชนิดด้วยปลาและเนื้อมีประการต่างๆเสร็จแล้วก็เปิดภาชนะไว้หน่อยหนึ่งเพื่อให้ไอระเหยไปให้หมดวางกระชอนไว้บนภาชนะอีกทีหนึ่งแล้วก็ออกไปข้างนอกยืนเช็ดเหงื่ออยู่ขณะนั้นกาก็โผล่ศีรษะขึ้นมาจากกระเช้ามองดูโรงครัวทั่วไป รู้ว่าพ่อครัวออกไปข้างนอกจึงคิดว่าบัดนี้ความปรารถนาของเราสมประสงค์แล้วเราอยากจะกินเนื้อจะกินเนื้อชิ้นใหญ่หรือเนื้อชิ้นเล็กดีหนอครั้นแล้วก็เล็งเห็นว่าธรรมดาเนื้อชิ้นเล็กๆเราไม่อาจกินให้เต็มกระเพาะได้รวดเร็วเราจะต้องคว้าก้อนใหญ่ๆมาทิ้งไว้ในกระเช้านอนขยอกจึงจะดีแล้วก็โผล่ออกจากกระเช้าลงไปแอบอยู่ใกล้กระชอนเสียงกระชอนดังกริกกริกพ่อครัวฟังเสียงนั้นแล้วนึกว่านั่นเสียงอะไรหนอกลับเข้าไปดูเห็นกาแล้วก็ดำริว่าการะยำตัวนี้มุ่งจะกินเนื้อทอดของมหาเศรษฐีก็ตัวเราต้องอาศัยท่านเศรษฐีเลี้ยงชีวิตไม่ใช่อาศัยกาพาลตัวนี้จะเอามันไว้ใหญ่แล้วปิดประตูต้อนจับกาได้ถอนขนเสียหมดตัวเอาขิงสดโขลกเคล้ากับเกลือป่นคลุกกับเนยเปรี้ยวทาจนทั่วตัวกานั้นแล้วเหวี่ยงลงไปในกระเช้าของมันกาเจ็บแสบแสนสาหัสนอนหายใจเขมวอยู่ครั้นเวลาเย็นพระโพธิสัตว์บินกลับมาเห็นกาประสบความฉิบหายจึงพูดว่าดูก่อนเจ้ากาโลเลเจ้าไม่เชื่อฟังคำของเราอาศัยความโลภของเจ้าเป็นเหตุจึงต้องประสบทุกข์อย่างใหญ่หลวงดังนี้แล้วกล่าวคาถานี้ความว่าบุคคลใดเมื่อท่านผู้หวังดีมีความเอ็นดูจะเกื้อกูลกล่าวสอนอยู่มิได้กระทำตามคำสอนบุคคลนั้นจะต้องนอนระทมเหมือนกาไม่กระทำตามถ้อยคำของนกพิราบตกไปในเงื้อมมือของอมิตรนอนหายใจระทวยอยู่ฉะนั้นดังนี้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่ากโปตกัสสะวจนังอากาศวาความว่าไม่เชื่อฟังคำสอนที่มุ่งประโยชน์ของนกพิราบ บทว่าอมิตหัตถะคะโตวะเสติความว่าบุคคลนั้นจึงถึงความวอดวายใหญ่หลวงนอนระทมอยู่เหมือนกาตัวนี้ตกไปสู่เงื้อมมือของอมิตรคือบุคคลผู้จะกระทำความฉิบหายให้และก่อให้เกิดทุกข์พระโพธิสัตว์กล่าวคาถานี้แล้วคิดว่าบัดนี้เราก็ไม่อาจอยู่ในที่นี้ได้จึงบินไปอยู่ที่อื่นแม้กาก็สิ้นชีวิตอยู่ในกระเช้านั้นเองพ่อครัวจึงเอามันไปทั้งกระเช้าทิ้งเสียที่กองขยะพระบรมศาสดาก็ตรัสย้ำว่าดูก่อนภิกษุไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่เธอเป็นคนโลเลแม้ในปางก่อนก็เป็นผู้โลเลเหมือนกันก็และถึงแม้บัณฑิตทั้งหลายอาศัยความโลเลของเธอนั้นก็ต้องพลอยออกจากที่อยู่ของตนไปด้วยครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงทรงประกาศอริยสัจในเวลาจบการประกาศอริยสัจภิกษุนั้นบรรลุอนาคามิผลพระบรมศาสดา ทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่ากาในครั้งนั้นเป็นภิกษุผู้โลเลในครั้งนี้นกพิราบในครั้งนั้นคือเราตถาคตฉะนี้แล จบอรรถกถากโปตกะชาดกที่สอง